ข้างหน้าเขาเป็นนุ่มๆด้วยอะเสื้อผ้าน่าจะมีความปุกปุยนะคะ วิเฌอแตม ทุกคนคะ เขาบอกว่าเราต้องลอกผิวหนังเขาออกมา จริงๆเขาจะแปลงร่างไงจากสัตว์เป็นคนแล้ว
แปลกมากเลยค่ะไม่เคยเห็นจะลอกขาเขาออกแล้วค่ะ
ลอกหนังม้าลายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีอะไรคะ
NaNaNaFuzzySurprise ค่ะ
วิข้างหน้าเขาเป็นนุ่มๆด้วยอ่ะแม่เพิ่งรู้ ลองรูปสิ
ใช่ค่ะเป็นนุ่มๆ
NaNaNaFuzzySurprise นะคะกล่องเขาจะเป็นสีชมพูมุกๆแบบนี้ตรงเสื้อผ้ากับหมวกจะเป็นขนๆนะเหมือนเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่อ่ะน่ารักจังเลย
เลือกกันเลยดีค่ะค่ะว่าเราอยากได้คนไหนที่สุด
อ๋อเลือกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเลือกก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะฉันอยากได้คน คนนี้
คนไหนใส่แว่นน่ะหรอ
ทุกคนก็ใส่แว่นนะแม่
แม่อยากได้คนแพนด้านี่แพนด้าโอ้ยนี่แกะแกะ
วัว
แม่อยากได้น้องวัวนะไม่ก็น้องคนนี้เสือ อันนี้ก็เสือนะแต่ว่าเสือกันคนละลายนะคะนานานาที่เรามีอยู่แล้วคือคนนี้ค่ะเรามีน้องอลิสอยู่แล้ว
เราเปิดกันเลยได้ไหมคะ
มาพร้อมด้วยกระเป๋ากระต่ายของอลิส
เปิดแล้ว
เฌอแตม จะเอากล่องไหนสลับ
ถ้าฉันอยากได้กล่องที่ยังแกะไปแล้วอะ
กล่องไหนของเฌอแตม
กล่องนี้ค่ะ
มาลุ้นว่าใครจะได้น้องคนไหนดูข้างในค่ะมีซองเซอร์ไพรส์เต็มไปหมดเลยซีรีส์นี้นะคะเสื้อผ้า
นี่ไงเกือบได้แล้วแม่แม่มันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะกดตรงนี้ค่ะเราจะเปิดได้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ fuzzy fuzzy คืออะไรอะปุกปุยอย่างเงี้ยหรอ
อือฮึ
เสื้อผ้าน่าจะมีความปุกปุยนะคะเสื้อผ้าและหมวก ของแม่มาแล้วน้องมาแล้ว เฌอแตมทำไมดูลำบาก ของแม่เอาออกมาหมดแล้วนะคะอยู่ตรงนี้ตัวไหนรู้ยัง
ยังยัง
นี่คือแคตตาล็อกนะคะว่ามีหน้าตาแบบไหนบ้างนะสาวๆเดี๋ยวรีบเปิดน้องก่อนไหม
ฉันจะเปิดอันแรกก่อน ไม่ต้องเปิดเซอร์ไพรส์สิ
ดูเสื้อผ้าก่อนเนาะได้จริงๆนี่ไงเขาบอกว่าจะมีขนปุกปุยไงน่ารักออกดูเลยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคนไหน
ทำไมของชิตาหน้าตาอย่างเงี้ย ไม่แม่แม่
เอา ยังไม่รู้ค่ะตอนนี้สิ่งที่เฌอแตมได้มานะคะคือแว่นตาดำ ที่เป็นขนปุกปุยเอ้าแว่นตาสีน้ำตาลสิว่าขนปุกปุยสีน้ำตาล
ฉันรู้แล้วค่ะ
ว่าคนไหน
ฉันรู้แล้วว่าคนไหน
คนไหนนี่
ใช่
เฌอแตมได้น้องวัวของแม่เหรอ
อาจจะอาจจะได้คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
แลกกันอยากได้วัว
นี่ไงได้วัวจริงๆด้วยค่ะ
เฌอแตมได้วัว
สีวัว นี่ไงฉันเปิดตัวนี้แล้ว
แม่ไม่ได้เปิดสักชิ้นเปิดละ เฌอแตม แม่ได้แพนด้า
แม่ดูมัน กระจาย
เฌอแตมเขาต้องเปิดให้มันปุ้งหรือเปล่า แม่ได้แว่นตาสีขาวมานะคะ ต่อไป
ฉันได้น้องวัวค่ะ
น่ารักมากเลย เป็นน้องที่แม่อยากได้นะคะ รองเท้า คือของเขาว่าขนปุกปุยมากเลยนะ รองเท้าปุยปุย แม่ว่าแม่ได้แพนด้า
แม่ไม่ได้ได้แพนด้า
ทำไมอ่ะ ได้สิ ไม่ได้แพนด้าได้คนไหนอ่ะ
แม่ได้คนนี้
เอ้าจะบอกแม่ได้ม้าลาย ดูกันนะคะ ระหว่างแพนด้ากับม้าลาย แม่ได้คนไหนนะ แม่เข้าใจว่าแม่ได้แพนด้า
ฉันเข้าใจว่าแม่ได้ม้าลาย
ชิ้นต่อไป
ผมเขานุ่มด้วยค่ะนี่โอ้ย ม้าลายจริงด้วยค่ะ
แม่ได้หมวกมาแล้วเป็นหมวกม้าลาย และเสื้อนะคะ ชุดม้าลายมาแล้ว ทุกอย่างมีความขนปุกปุย
ฉันได้คอร่า cowgirl ไม่ได้ซาร่าซีบรา
เสื้อผ้าเราเอามาสลับกันใส่ได้นะ เป็นไงคะ
นี่ค่ะวัววัว
โอ้โห น้องแม่มาแล้วนะคะ พร้อมด้วยกระดาษปอมๆโรยตัวเต็มไปหมดเลย สีช็อกโกแลตมากเลยอะ
เอา
เหมือนช็อกโกแลตเลย <laughs> พาน้องมาแล้วรู้สึกเหมือนช็อกโกแลตอยากจะกัดของเราสองคนนะคะ น่ารักมากเลยอะสีหน้าสีตาสีปาก
ไม่ดูมันไม่ใช่ ต้องลอก ลอกเสื้อ
ลอกตรงไหน
เห็นไหมเสื้อไม่เห็นตรงไหนเลยแม่
ฮะ
มันต้องลอก
จริงๆด้วยลอกมาอุ้ยเฌอแตม ทุกคนคะ เขาบอกว่าเราต้องลอกผิวหนังเขาออกมา จริงๆ คือตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้ ให้ลอกผิวหนังเริ่มจากที่คอค่ะ แล้วพอลอกหมดค่อยๆใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด อันนี้ก็เหมือนกันต้องค่อยๆลอก เขาจะแปลงร่างไงจากสัตว์เป็นคนแล้วเฌอแตมลอกไปแล้วนะคะ แล้วหมวกกับแว่นก็ต้องลอกใช่ไหม ต้องลอกทุกอย่างเลยอะ
กำลังลอกอยู่ค่ะ
มาปอกเปลือกน้องม้าลายกัน เขาบอกให้เริ่มต้นจากแถวคอนะคะ จะมีขอบอยู่ วิแปลกมาก ไม่เคยเจอแบบนี้
สนุกค่ะ สนุกจังเลยดูสิคะ
นี่ค่ะ ลอกมาแล้ว เหมือนปอกเปลือกน้องเลยดูสิ นี่นะคะ จากขนที่เป็นน้องวัวนะคะ เริ่มเป็นคนแล้วค่ะ
แปลกมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็น นี่นะคะมันจะลอกขาออกแล้วค่ะ
ลอกหนังม้าลายค่ะ นี่ นี่ค่ะนี่ นี่ ลอกมาแล้ว เขาเป็นสาวผิวเข้มนะคะ ที่แต่งหน้าสวยมากเลยอะลอกให้หมดนะจ๊ะ ขอบคอขอบอะไร เราได้สาวคนละสีเลยของเฌอแตมได้สีอมชมพูนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำค่อยๆเช็ดออกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีขุยๆเหลืออยู่ แม่จะเสร็จแล้วนะบีบ
เสร็จแล้วค่ะ
เอ้า
นี่เลยค่ะ เสร็จแล้ว สวยค่ะ ใส่ไปทั้งตัวเลยค่ะ เราขอทำของแม่ได้ไหม
อ่ะไป งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าชุบน้ำมา เตรียมเช็ดนะคะ เพราะเราต้องลอกอีกหลายอย่างมากเลยอะทั้งหมวกกางเกงรองเท้าแว่นตานะ โอ้ยน่ารัก
เชฟลอกอย่างอื่นเลยได้ไหมคะ
ลอกเลยค่ะ มาลายก็ลอกเสร็จแล้วนะคะ ลอกเสื้อผ้าเขาได้เลย เราได้แต่งตัวกัน เรามีน้องๆแก๊งนานานาสามคนแล้วนะคะสามคนสามสีเลย มีสีขาวสีอมชมพูแล้วก็สีน้ำตาลสามสาว แม่ว่าเขาแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ากันได้นะ เพราะตัวเท่าๆกัน
ดูสิคะอย่างนี้ก็สวย
ลอกแล้วเหรอ
เนี่ยอย่างนี้ก็สวยนะ
อุ้ยจริงเฌอแตมลอกแค่นี้ก็น่ารักนะเฌอแตมเขาลอกครึ่งบนนะคะ ครึ่งล่างยังให้เป็นปุกปุย น่ารักดี
แต่ไม่ค่ะเราต้องทำให้เสร็จ
ถ้าลอกมาทั้งหมดเขาจะเป็นอย่างนี้ไงนี่ลอกทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้
นะ ลอกหมดก็สวยค่ะดูเป็นเจ้าหญิงสีฟ้า
แม่ยังไปไม่ถึงไหนเลยอะตัวนี้คือมาลายนะคะ มาลายชุดจะดูเป็นสาวฮิปฮอปก่อนที่เราจะเล่นตุ๊กตานะคะ เราต้องผ่านความสนุกจากการลอกขนตุ๊กตาก่อน ทำอะไรเหรอเธอ
ไม่มีอะไร
แกะหน่อยลอกไม่ได้ เอางี้เฌอแตมไปลอกแม่เป็นฝ่ายชุบน้ำดีกว่า ชุบน้ำเช็ด ใครลอกขนแล้วก็มาสปาที่แม่นะคะ น้องกระปุกกระปีกน้องบัว ครั้งนี้ก็ได้ตัวที่แม่อยากได้เลย ก็ก็แม่อยากได้วัวนี่นะเฌอแตมอยากได้เสือเฌอแตมรอรอบหน้า ถึงไหนแล้วคะ
ก็จะเสร็จแล้วค่ะครึ่งครึ่งแรกแล้ว
ทำไมแม่แกะไม่ออกอะเฌอแตมแกะยังไงอะ
ไม่ต้องหาที่แกะ
เขามีบอกเหรอ
ไม่มี
หาเองเหรอ
หาเองค่ะ
โอ้ชุดสวยมาก ทำไมวัวถึงชุดสวยได้ขนาดนี้เนี่ย เจ้าหญิงวัวเหรอ
Cowgirl
Cowgirl
ยี่ห้อ
ส่วนอันนี้คือม้าลายนะคะ เหมือนแบบชุดนวมนวมฮิปฮอปฮิปฮอปแว่นตานะคะ แม่แกะไม่สำเร็จสักตัวเลยอะเฌอแตมเป็นคนแกะหมดเลยที่ผ่านมาเฌอแตมเริ่มตรงไหนอะ
ชุดตรงเนี้ยมันออกค่ะ
อ่ะเริ่มให้ดูหน่อยสิ โอ้เฌอแตมแกะได้อีกแล้ว
ค่ะ
แว่นตาของม้าลายนะคะ ลอกมาแล้ว ของเฌอแตมลอกอะไรอยู่
รองเท้าบูทค่ะ
ของใครคะ
ของ Cowgirl ค่ะ
น้องวัว สนุกดีเนาะ ตื่นเต้นเลยอะว่าเดี๋ยวพอเสร็จแล้วแต่งตัวแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้เราได้ชุดแล้วนะคะแว่นตาแล้วได้แว่นตาของน้องๆมาแล้วนะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยอะด้านข้างแบบมีดีไซน์ด้วยนะนี่ ต่อไปก็เหลือหมวกนะคะ แล้วก็รองเท้า รองเท้านะคะ ก่อนจะลอกขนนะ จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
แล้วต้องลอกค่ะ
อย่างหมวกอันเนี้ยลอกเสร็จหมดแล้วนะคะ จริงๆอะตอนไม่ลอกก็น่ารักนะ เป็นขาวๆปุกปุย แต่ลอกมาก็น่ารักดี
ลอกเพลินมากเลยค่ะ
เหมือนลอกสติกเกอร์เลยอะ
เสร็จแล้วค่ะแต่งตัวกันเลย
มาดูสิว่าแต่งตัวแล้วจะน่ารักขนาดไหนเฌอแตมนี่ของแม่เฌอแตมเอา เฌอแตมมาไล่ไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้
แม่อยากได้วัว โหมาลายเสียใจเลยอะมาลายก็สวย เดี๋ยวมาลองเสื้อของมาลายก่อน ใส่เข้าไปนะหรูหราไฮโซขึ้นมาเลย ตอนลอกก็เอาผ้าชุบน้ำช่วยช่วยถูนะ จะออกเร็วขึ้น อุ้ยหรูหราไฮโซมาก
นี่ไงคะสวยมากฉันชอบมากเลยค่ะ
น้องวัวเสร็จแล้วนะคะ ใส่หมวกวัวใส่แว่นแต่งตัวสวยแล้วรองเท้าน่ารักมากเลย
นี่ค่ะน่ารักมาก
เดี๋ยวขอดูหน่อย
อันนี้เห็นกันไหมฮะ
จริงๆเราไม่ต้องใส่แว่นก็ได้นะเนี่ยแว่นเป็นแค่ prop ไหม นี่ เฌอแตมลองถอดหมวกแล้วเอาแว่นเป็นที่คาดผมสิแม่ว่าน่ารัก
นี่ค่ะได้แล้วน่ารักมาก
เอาแว่นตามาคาดผมนะคะ
เอาใส่แว่นตาดีกว่าค่ะ
ดูรอบๆตาวัวค่ะแต่งเป็นลายแบบวัววัวด้วยนะม้าลายก็เป็นตาอย่างนี้เฉยๆอะแล้วก็อลิสอลิสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจ NaNaFuzzySurprise นะก็ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าแผนกของเล่นเด็กนะคะหรือว่าที่ร้าน Toys R Us นะแล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ต้องทำไงคะเฌอแตม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งค่ะ
เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ